อะยังสมาธิงอากาสะปุริโสเสวติ สมาปัจจตัญเยวะญาณังอุปชติ ย่อมรู้ได้เฉพาะตัวว่าอันสมาธินี้อันคนเลวๆเสพไม่ได้เลย ถ้าไม่ทำกันจริงๆจังๆจะไม่มีโอกาสได้พบสภาวะอันเป็นสมาธิแท้ๆเป็นสัมมาสมาธิ เราจึงต้องตื่นกันขึ้นมาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองตายให้มันตาย ดึกมันบักแก่กันเบิ่งจะมีคนเห็นจะมีคนพบและเป็นพยานช่วยกัน ทั้งหญิงทั้งชายทั้งแก่ทั้งเฒ่าทั้งหนุ่มทั้งเณรทั้งพระทั้งหลวงปู่หลวงตานี่แหละ ต้องมีคนหนึ่งได้พบความละเอียดของมันและจะยืนยันห่วยแมนความเพิ่นอีหลีตัว แต่ว่าแมนความข่อยเด้ เป็นคำของพระพุทธเจ้านะเอาออกมาแปลอยู่ในนั้นนะเป็นสูตรเล็กๆสมาธิสูตรในอังคุตตรนิกาย ทีนี้เมื่อประจักษ์แจ้งรู้ตัวนี้ก็จะเข้าใจอีกว่าโอ้สมาธินี่ มันไม่ใช่จะไปคิดเอาได้ มันไม่ใช่จะไป ที่เราเห็นว่า ได้มาด้วยความสงบระงับปฏิปัสสธิรัตโต จะได้มาด้วยความสงบระงับ ปราณีต บรรลุถึงได้ด้วยความเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้นนั่นหมายความว่าจิตเนี่ย ส่วนมากเมื่อมันยังไม่เป็น สมาธิขั้นอัปปนาสมาธิอยู่ในระดับอุปจาระเนี่ยระดับครึ่งครึ่งกลางๆจะเข้าจะออกอยู่เนี่ยกำลังตรึงอยู่เนี่ย มันจะตกไปสู่ภวังค์ซะก่อน ภวังค์มาจากคำว่าภวะอังคะ หมายว่าองค์ประกอบแห่งภพคือภาวะที่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ พวกมันสิไปพย่านตายหะนี่เนี่ยมันไปฝุ่นบัดเนี่ยโอ้กูสิตายได้ในแนวนี้เนี่ย ไปถึงกำลังหาลมละเอียดเข้าละเอียดเข้าลมหมดลมไม่มี ผ่านเลยตัวนี้เสียแทนที่จะตัดภวังค์ปั๊บไปสู่เอกาที่ภาวาคโตไปสู่ภาวะอันเอกอันเดียวบ่ไปฮอด เพเวไปฝุ่นสิบ่ตายบ่เหรอแน่ ภาวะอังคะรวมกันเป็นภวังค์ แปลว่าองค์ประกอบแห่งภพ factor of นี่ becoming เราคงจะแปลว่าอย่างนี้ จึงสิว่าความใดแน่มันจึงจะเข้าใจดี factor คือองค์ประกอบของมันส่วนประกอบของมันเนี่ย ประกอบความเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ภาวะอังคะภวังคะ ถ้าพูดภาษาฝรั่งก็ประหยัดเข้าไปอีก factor of becoming จบเลย แต่ห้องก็จักว่าหยังแล้วบาดเนี่ย <laughs> ขออภัยทีนี้ก็ เมื่อเราเข้าถึงสภาพอันนั้นจิตอันเอกอันเดียวนั้น ก็จะรู้เลยว่าโอ้ มันไม่ใช่ของง่ายๆมันได้มาด้วยความละเอียดสงบระงับปราณีต จะต้องเข้าถึงบรรลุได้ด้วยความที่จิตนี้เป็นไปทางเดียว มีธรรมอันเอกผุดขึ้น คือจิตนี้จะไปสู่ภาวะอันเดียวรู้อยู่ภายใน จิตตัสเสกัคคตา ศัพท์นี้พระพุทธเจ้าพูดบ่อยๆ คือความไปสู่ความเป็นอันเดียวรู้อย่างนั้น และก็จะมีคำกล่าวออกมาว่าไม่ใช่บรรลุได้ด้วยการข่มธรรมอันเป็นข้าศึก หรือรำงับกิเลสนั้นได้ด้วยจิตอันเป็นสสังขาร ไอ้ตรงนี้จะลำบากหน่อย ทำความเข้าใจกันนิดหนึ่ง คำว่าสสังขารนั่นก็พูดเป็นสำนวนภาษาบ้านเราว่า ไม่ใช่จะเข้าถึงได้แบบน้ำยอกเอาน้ำบ่ง เกลือจิ้มเกลือ อย่างสมมติว่าเกิดความรู้สึกทางกามารมณ์ทางเพศ กามราคะขึ้นมาเนี่ย มันเป็นตัวกั้นกลางสมาธิ มันเป็นอันตรายเป็นนิวรณ์ เราก็มาข่มกามนี้ด้วยกันคิดอีกอันหนึ่ง คิดไปหาอสุภะนุ่น คิดไปหาความสกปรกโสโครก ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกลอกหนังก็มาตับไตไส้พุง คิดไปจนถึงในห้องน้ำห้องส้วมคนสวยๆไปนั่งทายอยู่นั้นเป็นยังไง จิตก็จะคลายลำงับลงจากกามราคะ แต่มันไม่ใช่เป็นสมาธิ นี่แหละเขาเรียกว่าข่มระงับธรรมอันเป็นข้าศึกด้วยจิตอันเป็นสสังขาร เพียงแต่พอบรรเทา พอได้แอบอิง นี่เป็นอปเสนนะ อปเสนธรรม ธรรมอันเป็นพนักพิง เป็นอันแอบอิงพอไม่ให้ล้ม เมื่อเกิดกิเลสอย่างโทสะขึ้นมามากๆ ก็มาพิจารณาแผ่เมตตาเข้ามากๆ มันก็บรรเทาโทสะ อย่างนี้เรียกว่าข่มกันแบบน้ำยอกเอาน้ำบ่ง จะเรียกว่าข่มระงับกิเลสหรือว่าธรรมอันเป็นข้าศึกด้วยจิตอันเป็นสสังขาร อันนี้ไม่ใช่จะเข้าถึงตัวสมาธิ แต่เป็นเพียงเพื่อบรรเทา เหมือนนักมวยไม่ถูกน็อก เขาเตะกระดูกข้างก็ต้มต้ม รักษาแต่คางไว้เท่านั้น แล่นไปหาอิงเผียก แล่นหลบไปหั้นไปนี่ พอให้ระฆังเบิดยกขนา บ่ทันเป็นสมาธิ ยังไม่น็อกกิเลสได้ นี่แหละที่คำว่าข่มธรรมอันเป็นข้าศึกด้วยจิตอันเป็นสสังขาร คงจะเข้าใจแล้วนะ พวกที่เรียนบวชมาเนี่ยเข้าใจละ พวกทั้งผุนจักสิจังได ก็สร้างหัวมันเนาะแม่ใหญ่ ตาดีไปคล้องช้าง ว่า 3 ปีม้าเป่าเพิ่นว่า ตาบอดๆ ไปคล้องช้าง บ่พอมื้อได้ขี่ม้าเพิ่นว่า พวกตาดีท่านเปรียบคนที่เรียนพระปริยัติมากๆเนี่ย พอนั่งสมาธิแล้ว แหม อันนี้มันถีนมิทธะรบกวนนะเว้ย อันนี้กามราคะแล้วเว้ย พอจิตเพิ่นเซาคิดจักหน่อยปฐมฌานแล้วหรือเหรอ เพราะว่า ซุมหมู่นั้นบ่จักหยังอันเว้ามานั่น เพิ่นบอกไปนี่เด้อ บ้านดงอีดอยว่าซั่น ซื่ออีเหลียดไปนี่ฮอดโลดเจ้าว่าซั่น ไอ้ซุมนี่เอาแผนที่มากาง ต้องไปโน่น ไปถึงนี่จะไปพบห้าแยก พบบ้านแพทย์ บ้านวังชมพู เดินไปอีก เห็นวัด ไปเห็นห้วย เห็นโรงเรียน เห็นบ้านตาด เห็นบ้านปะ ห้วย ย่างไปฮอดมากางแผนที่ เฮ้ย มันแม่นบ่ล่ะ เฮ้ย คือบ่คือแท้ล่ะ ย่างไปโดนเติบถอยหลังมาใหม่อีก เบิดมื้อก็บ่ฮอด นี่พวกตาดี พวกตาบอดบัดนี้ พวกบ่ได้หยังพอโตคือพวกแม่ใหญ่นี่ ไปซื่อนี่เด้อแม่ใหญ่ว่าซั่น เจ้าเบิ่งลมหันใจเจ้าเข้าเจ้าออกหั้น แล้วก็นั่งเจ้า เฮ้ย ลาวไปพ้อความสงบก่อน ลาวก็บูป่าบูดงไปนี่แล้ว ลาวก็ได้บ่เบิ่งเลยแผนที่บ่จัก พอโว้ไปพุ้นฮอดบ้านดงอีดอย อันนี้บ้านดงอีดอย ลาวก็ฮู้จักฮอดก่อน คนโบราณเพิ่นจึงว่า ตาดีไปคล้องช้าง 3 ปีมาเป่า ตาบอดๆ ไปคล้องช้าง บ่พอมื้อได้ขี่ม้า ว่า ตาดีไปคล้องช้าง 3 ปี กลับมาฟรีมือเปล่าๆ มันว่า <laughs> ตาบอดลองบ่วงบาศ 3 วันได้ขี่ช้างกลับมา อันนี้ข้อยแปลเอาเองดอก บ่มีดอกในภาษาไทย มีแต่ภาษาภาคอีสานนี่ล่ะ ความจั่งซี้ อันนี้มันจะเกิดขึ้นในสมาธิเมื่อเราเจริญไป และอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นสัมมาสมาธิจริงๆ นั้น จะมีสติ เมื่อมันเข้าไปจะรู้เลย มันจะดิ้ง ดิ้งเข้าไปในลมหายใจละเอียดเข้าละเอียดเข้าหมดลมแล้วมันจะ ครั้งแรกมันอาจจะเป็นวูบวูบวาบวาบ ถ้าสมาธิยังไม่เข้มแข็งพอ ระหว่างกลางๆ อุปจาระ จะเข้าไปสู่อัปปนา บางทีเหมือนกับตกจากที่สูงแวบตกใจ เหมือนกับเราขี่เครื่องบินโดดหลุมอากาศน่ะ วืบวืบ บางทีก็จิตก็ถอนออกมาไปสู่ภวังค์ใหม่ซะ แต่ถ้าเร็วที่นี่ บางทีนี่มันเร็วเกินไป มีสติอยู่อย่างนั้นน่ะ ตับทีเดียวเลยก็เป็นนะ เมื่อมันเป็นอย่างนั้นก็จะรู้เองภายใน มีสติเข้าสมาธินี้ รู้อยู่ว่ามันเข้าไปเนี่ย แต่เวลามันออกก็มีสติ นี่จึงเรียกว่าสัมมาสมาธิ แต่ถ้าสมาธิแข็งแก๊ก บ่ฮู้จักทีบอีหยังเลยนี่ ออกมาก็เป็นเพอเวอร์เพเว บ่ฮู้จักห้าจักสิบนั่น บ่แม่นอันนั้น เพิ่นเอิ้นว่าสมาธิหัวตอ บางทีท่านก็ใช้คำว่า พวกอสัญญีฌาน อสัญญีฌานนี้เขาหัดเพ่งกันมาตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังไม่ปรากฏขึ้น คือเพ่งให้ไม่มีสัญญาไม่มีความรู้สึกแข็งแก๊กไอ้กัก เอาไว้ต่อสู้กัน ยามสู้เขาไม่ได้แล้วมัน ไหนๆก็ฤทธิเดชสู้เขาไม่ได้จะถูกกำลังจิตของเขาทำให้เราเป็นเราตายรีบชิงตายก่อนตายช็อตตัวเองแก๊ก แข็งจะได้ บ่หูเมื่อทีบเลยบัดนี้เอาแต่มันสิออก ถ้าตายในขณะนั้น ก็ไปเกิดเป็นพรหมอสัญญีสัตตาวาส เป็นพรหมอยู่อสัญญีสัตตาวาสเรียกว่าพรหมรูปฟักพรหมดักเด้ อายุยืน500มหากัป หลายวันใดจะว่า500มหากัป โลกหน่วยนี่เกิดไม่ตายไปอีก